สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันอีกแล้วกับช่องเจนจ้าพาแซ่บค่ะ มื้อนี้มาในเมนูตำบักหุ่งจ้า ตำมะละกอบ้านๆเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะพี่น้อง พิเศษก็คือว่ามีกุ้งฝอยจ้ะพี่น้องค่ะ แล้วก็แกงผักอีฮุมใส่ปลาดุกจ้ะพี่น้อง ที่เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งมื้อเช้านี่ล่ะจ้ะ มาแซ่บๆนำเจนค่ะ กุ้งโดดหนีมาแล้วพี่น้อง อย่าดราม่าเด้อจ้ะเด้อ มันเป็นอาหารพื้นบ้านที่กินมาเหมือนเดิมแหละจ้ะพี่น้อง ป๊าด ตำบักหุ่งเผ็ดคักเด้มื้อนี้ พริกหยุมหนึ่งบ่พอ หยุมอีกค่ะพี่น้อง สองหยุม ไปจ้ะพี่น้อง แซ่บๆนำเจนค่ะ กุ้งโดดหนี แซ่บหลายจ้ะ จะโดดไปไหนล่ะลูก นัวคักมื้อนี้ มาเด้อจ้ะเด้อ ได้กุ้งมาแฟนไปใส่ให้จ้ะ ไปใส่กุ้ง อีหล่าก่อนคำเต้นหนีแม่ไปแล้ว <laughs> มื้อนี้นะกินแซ่บจ้ะ ข้าวก็มากล่องบักใหญ่คือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง ป๊าด โอ้ย โดดหนีไปแล้ว เต้นดงเด้งดงเด้ง โดดหนีไปไหนลูก มันยังหน่อยอยู่ คำใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้อง ผักอีฮุมอ่อนจ้ะ น้ำขุบอยู่ว่าซั่น กับข้าวแซ่บมากวันเนี้ย คำใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง อย่าโดดหนี อย่าโดดหนี <coughs> แซ่บๆ จ้ะ ไปนำเก็บกุ้งมาจ้ะ <laughs> ดีดออกเบิด ปื้อแซ่บเด้พี่น้อง จะดีดไปไหนลูก มีแต่กุ้งเลยเลยค่ะบ่ล่ะ ขออนุญาตใช้มือ <coughs> หยุมผักอีหุ่มก่อนพี่น้อง อ่อนมาก แน่ โดดหนีล่ะ แน่ โดดไปไสล่ะ เอ้ย โดดไปล่ะ ต้องฟ้าวเมี้ยนจ้า น้องโดดหนี ป๊าด มื้อนี้ตำบักหุ่งมาหลายอยู่เด้ค่ะ แต่ว่ามันแซ่บกุ้งเนาะ ใส่ทั้งพริกแห้ง ทั้งพริกแดงจินดาพี่น้อง อย่างละหยุม ปลาดุกแทบสิบ่ได้กินเลยบัดนี้ แสบกุ้ง น้องโดดหนีไปไหนแล้ว <laughs> มื้อนี้คลิปคือสิยาวแท้เนาะ แซ่บ ผักลิ้นปี่จ้ะ ปลาดุกนา เจริญอาหารมื้อนี้ มื้อนี้ข่อยเจริญอาหาร สดจ้ะ เนื้อเด้งมากปลาดุกนา บ่คาวเลยจ้ะ แต่ปลาดุกเลี้ยงอะคาว ปลาดุกนาอร่อย ป๊าด คลิปคือสิยาวแท้พี่น้อง มาหยัง
Pen eller en hote.
ออกไปเลยลูก เอาละจ้ะพี่น้อง ย่านคลิปยาวโพด ขอบพระคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็น ขอบพระคุณทุกคนจากหัวใจคือเก่านะคะ พ้อกันใหม่กับเจนในคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะ